หาหมอ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะกับหน้านี่เหมือนเดิมเลยจมูกก็เหมือนเดิมหน้าเหมือนเดิมเลยแต่ว่า ดูแลผิวหน้าดูแลผิวพรรณขึ้นเฉยๆค่ะ ผู้ชายอ่ะมันไม่ปัญหาว่าไม่ได้เกิดแค่กับผู้หญิงนะผู้ชายบางคนก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวผู้ชายบางคนก็เป็นหัวหน้าครอบครัว เออมันก็มันก็ได้ทั้งผู้ชายได้มันผู้ชายผู้หญิงอะมันมีความเหนื่อยล้าเหมือนกันนะหนึ่งเอาพูดตรงๆนะเราก็ไม่ได้ว่าเข้าแต่ผู้หญิงเดียวนะผู้ชายบางคนก็เหนื่อยนะบางคนก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวบางคนก็ไม่ได้มีลูกแต่ต้องแบกภาระดูแลคนในครอบครัวปู่ย่าตายายญาติพี่น้องหลานเหลนหลนอ่ะมันก็มีแต่ละคนมันมันมีภาระหน้าที่ไม่เหมือนกันมันไม่ใช่แค่ว่าอุ้ยผู้หญิงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้หญิงจะน่าสงสารที่สุดจะอะไรที่สุดมันสำหรับหนึ่งหนึ่งมองว่าความเท่าเทียมอ่ะผู้หญิงกับผู้ชายมันมีมันมีความเท่าเทียมกัน หนึ่งมันหนึ่งหนึ่งคิดว่าผู้หญิงสมัยนี้หาเงินเก่งกว่าผู้ชายด้วยซ้ำ อืมอยู่ที่ว่าตัวเราอ่ะ จะจะเลือกทำแบบไหนสำหรับหนึ่งหนึ่งบอกว่าถ้าคนจะจะทำงานหน้าร้านอ่ะไม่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 แนะนำแต่ถ้าเกิดว่า จะขายของออนไลน์เนี่ยถึงแนะนำนะถ้าสมสมมุติคนบอกว่าหนูอยากลงทุนขายของออนไลน์อ่ะโอ้โหหนึ่งค้นหาให้เลยแบรนด์นี้ดีหนึ่งเปิดบิลให้เอาของไปขายเอาไปลงทุนคุณก็ไปขายต่อยอดกำไรของคุณเองแต่ขายแล้วต้องมีกำลังใจในการขายต้องมีความตั้งใจในการขายนะเพราะว่าธุรกิจที่มันไม่ตายเลยก็คือออนไลน์มันไม่ตายแน่นอน คือบางคนอะยอดให้ช่วยเหลือมันไม่ได้เยอะอะห้าพัน สามพัน หมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยสามหมื่นเงี้ยมันไม่ได้เยอะนะสำหรับอันนี้มันเป็นมันไม่ได้เป็นลายมันเป็นสีแฟดค่ะมันเป็นสีแฟดเขาจะทาทาสีแฟดลงไปเลยมันจะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะแต่ว่าหนึ่งให้เขาตัดขอบสีดำเฉยๆ ใช่หน้าผากหนึ่งชอบหน้าผากแบบนี้มากๆเป็นคนชอบ ชอบหน้าผากแบบเถิกๆขอขอสเปรย์หน่อยค่ะ หนึ่งไม่ได้ หนึ่งไม่ได้นี่หรอกคนรักก็มีคนเกลียดก็มีมันมันจะมานั่งให้คนรักเราทุกคนเป็นไปไม่ได้ แต่หนึ่งแค่รู้สึกว่าชีวิตหนึ่งทำอะไรแล้วหนึ่งมีความสุขหนึ่งก็ทำ สำสำหรับหนึ่งช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่นหนึ่งทำตลอด แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าหนึ่งทิ้ง นะคะเพราะว่าเอิญกับ เมียฟิล์มกับเมียเมียฟิล์มกับลูกฟิล์มอะ หนึ่งก็ดูแล support เขามันเป็นสเปรย์พ่นคอค่ะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะฆ่าเชื้อเหรอเวลาที่เรา เออถ้าอยากขายของออนไลน์แบบนี้หนึ่งสนับสนุนนะหนึ่งลงหนึ่งอยากลงทุนให้นะเพราะว่าหนึ่งมองว่าธุรกิจการขายของออนไลน์มันไม่ตายและเราขายได้วันหนึ่งสามออเดอร์ห้าออเดอร์สิบออเดอร์ค่อยๆขายขยับขยับไปใช่ไหมมันเป็นอะไรที่เลี้ยงชีพได้นานคนเราธุรกิจปัจจุบันอะ เติบโตจากออนไลน์เยอะมากๆนะคะมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่เหนื่อยนะผู้ชายก็เหนื่อยผู้ชายบางคนไม่กล้าขายของออนไลน์หนึ่งก็อยากให้ลองนะหนึ่งพร้อมดันหนึ่งพร้อมช่วยช่วยแชร์ช่วยแชร์คลิปช่วยแชร์ไลฟ์สดช่วยแชร์ user หนึ่งช่วยแชร์นะคะหนึ่งช่วยอะไรได้หนึ่งช่วยคือ บางครั้งอ่ะเราซื้อของอ่ะเราเห็นอุ้ยคนนี้เป็นเจ้าใหญ่เราอย่าไปซื้อแต่เจ้าใหญ่เรามาซื้อเจ้าเล็กๆหนึ่งอ่ะเป็นคนชอบซื้อกับตัวแทนเจ้าเล็กๆซื้อร้านเสื้อผ้าหนึ่งชอบซื้อกับร้านเล็กๆเพราะว่าหนึ่งมีความรู้สึกว่าคนเราอ่ะ มันถ้าเราไปอุดหนุนแต่เจ้าใหญ่อ่ะเขาก็ ก็ก็รวยแค่เขาเข้าใจปะแต่ถ้าเราไปอุดหนุนเจ้าเล็กๆหยิบหยิบย่อยๆคือของมันรับมาจากที่เดียวกันราคามันเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเราเอาแบบหยิบหยิบหยิบย่อยๆให้คนแบบให้เงินมันได้หมุนให้มันได้ช่วยกัน ผู้ชายหนึ่งก็อยากช่วยนะจริงๆผู้ชายก็ขายได้ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะถ้าอยากได้ทุนขายของออนไลน์หนึ่งยินดี support มากเพราะว่าทุนขายของออนไลน์เอาจริงๆอ่ะแบรนด์หนึ่งมันลงทุนไม่เยอะนะตัวเองเนาะมันลงทุนไม่กี่บาทเองแต่ว่าพอขายไปแล้วหนึ่งจะดึงเป็นกลุ่มเอาไว้เลยหนึ่งจะช่วยอ่ะคุณไลฟ์สดในเฟซเหรอหรือคุณโพสต์ในเฟซหรือคุณไลฟ์สดในเพจหรือคุณโพสต์ในเพจหรือคุณไลฟ์ใน TikTok คุณไลฟ์ในไหนหนึ่งจะไปช่วยคุณแชร์หนึ่งจะไปช่วยคุณดันให้คุณมียอดขายให้คุณได้เลี้ยงชีพตัวเองได้หนึ่งก็ลบออกจากกลุ่มพอคุณอยู่ได้แล้วหนึ่งก็ลบออก ไม่เอาอะไรไม่เอาเงินคืนด้วย ห้า นี่ยังหาสามตัวไม่ได้เลยเนี่ย มีไหม เออนี่มีมีนี่ สามตัว สี่แปดห้า นี่ แปดห้าสี่ แต่ชอบเนี้ยชอบเนี้ยมีแค่สามเลขอ่ะมีห้าสี่สี่ห้าห้าแปดแปดห้า สี่แปดแปดสี่ นี่แหละเลขกลับมีสามเลข คอมเมนต์เอาไว้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่อ่านนะคะคอมเมนต์เอาไว้เลยค่ะเกลียดก็คอมเมนต์ได้นะคะไม่ชอบเกลียดมากรับไม่ได้เกลียดมากเกลียดอีหนึ่งมากไปไปไปคอมเมนต์ได้ค่ะไม่ได้สนไม่ได้ซีค่ะเป็นคนไม่ได้คิดอาฆาตแค้นใครค่ะแต่ถ้าฟ้องใครไปแล้วไม่เอาคำขอโทษแค่นั้นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลำบากเดือดร้อนมีปัญหาอยากให้ช่วยคอมเมนต์เอาไว้ค่ะเดี๋ยวไปช่วยค่ะเดี๋ยวเข้าไปอ่านแล้วเดี๋ยวไปช่วยค่ะ มีสิทธิ์จะด่าค่ะเมื่อเราทำผิดเรามีสิทธิ์ที่จะถูกด่าเรามีสิทธิ์ที่จะโดนด่ามีสิทธิ์ที่จะให้คนวิพากษ์วิจารณ์เพราะเราอยู่ตรงนี้เราก็เหมือนเป็นบุคคลสาธารณะเขาก็ต้องมาด่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ถ้าถามว่าจะให้มานั่งโกรธแค้นตลอดกูไม่โกรธหรอกค่ะแต่สำหรับเคสที่กูฟ้องไปแล้วฟ้องฟ้องไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำการถอนฟ้องให้ไม่คุยค่ะให้ให้ไปคุยกับทนายเอา แต่ถ้าเกลียดกูไม่ชอบกูเดือดร้อนอยู่ก็ไปคอมเมนต์โพสต์ล่าสุดเอาไว้เลยค่ะเกลียดกูก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องคอมเมนต์ว่าเกลียดก็ได้ค่ะไปคอมเมนต์แค่ว่าติดหนี้เป็นอะไรเอาไว้แค่นั้นแหละค่ะเดี๋ยวเข้าไปอ่านค่ะแค่นั้นเอง เออ มีจริงๆเป็นหนี้จริงๆอะไรแบบนี้ค่ะ ค่าเทอมก็ได้นะคะคอมเมนต์เอาไว้เลยค่าเทอมก็ได้ไม่ติดนะคะ ไม่ติด แต่ถ้าเกิดเออถ้าเกิดว่า สัญญาหรืออะไรแบบนี้ ก็ก็เอาไว้แนบได้นะคะเวลาหนึ่งขอก็เอามาเป็นหลักฐานนะคะหนึ่งจะได้รู้เออจะหนึ่งช่วยอาจจะไม่ได้ปิดให้ทั้งหมดอาจจะช่วยปิดครึ่งนึงเพราะมันต้องช่วยหลายคนนะคะ อืมบางคนอ่ะบางคนอ่ะเป็นแบบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรแบบเนี้ยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องเลี้ยงลูกคนเดียวต้องการใช้เงินแบบเนี้ยค่ะคอมเมนต์ได้นะคะ ไม่เกี่ยวว่าเราจะโปรไฟล์สวยหรูแบบไหนคนเราชีวิตในโลกโซเชียลมันต้องดีไว้ก่อนอยู่แล้วถ้าเราโพสต์เอาจริงๆเอามันมีสองแบบถ้าเราโพสต์เรื่องแย่ๆไปตลอดคนก็เราก็จะไม่มีคนอิจฉาแล้วก็จะมีแต่คนรู้สึกแต่บางหนึ่งนะเราก็จะไม่มีคนอิจฉาแต่ในด้านกลับกันมันก็จะมีคนแบบสมน้ำหน้าเหยียบย่ำต่ำแบบ คอยคอยเหยียบอ่ะเออคอยเหยียบคอยกดแต่ถ้าเราโพสต์ในโพสต์แต่เรื่องดีๆของเราอย่างเงี้ยเออมันก็จะไม่มีคนกล้าช่วยเหลือเรามันก็จะไม่มีคนเพราะฉะนั้นอ่ะไม่หนึ่งไม่ได้สนใจว่าบนโลกโซเชียลคุณจะโพสต์ว่าคุณกินหรูอยู่สบายแบบไหนอะไรเงี้ยแต่แค่แต่แต่ชีวิตจริงอ่ะหนึ่งพูดตรงๆนะคนเป็นหนี้ต้องใช้หนี้นะ เม้นในเม้นเม้นเม้นใน TikTok เลยค่ะเข้าไปหน้า TikTok หนึ่งมันจะมีคลิปล่าสุดนะคะเข้าไปคอมเมนต์ในนั้นได้เลยนะคะ เข้าไปในนั้นได้เข้าไปคอมเมนต์ในนั้นได้เลย คอมเมนต์ไว้เลยค่ะหนึ่งช่วยมาหลายคนแล้วค่ะแหวนทองแจกไปเป็นพันวงแล้วค่ะ ใครเชื่อก็เชื่อใครเล่นก็เล่นไม่เล่นไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ว่าเลยการที่คุณคอมเมนต์ตัวหนังสือไม่กี่ตัวแล้วหนึ่งช่วยคุณแล้วหนึ่งแบบคุณมีโอกาสที่หนึ่งได้ช่วยคุณจริงๆถ้าคุณคิดว่ามันไม่น่าคอมเมนต์มันเป็นเรื่องที่น่าอายคุณก็ไม่ต้องคอมเมนต์หนึ่งไม่หนึ่งไม่ได้ติดใจไม่ได้ซีเรียสหนึ่งไม่ได้หนึ่งไม่ได้ ถ้าเราอายแล้วก็ไปเอา user ที่มันไม่ใช่เป็นหน้าเรามาก็ได้เพราะว่าหนึ่งก็เข้าใจคนเราโหสมัยนี้ไม่มีปัญหาหนึ่งขึ้นฟ้องไปรอบล่าสุดวันที่เท่าไหร่นะติงที่เราไปศาลมาวันที่สอง วันที่สองขึ้นศาลไปหกเคสเป็นคดีหมิ่นประมาทหกเคส มาขอโทษไม่มีเงินไม่มีตังค์ถามว่า ตอนด่าด่าไฟแลบด่าไฟไหม้ด่าไฟลุกด่าไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นด่ายิ่งกว่าแบบเหมือนไปเผาบ้านมันเลย ด่ามา แต่พอถึงขึ้นศาลหมายศาลไปถึงไม่มีตังค์ไม่มีเงินมาขอโทษหนึ่งก็รับหนึ่งก็รับคำขอโทษหนึ่งก็ไม่เอาตังค์ไม่เอาเงินให้เป็นบทเรียนว่าเออ อย่าทำอีกอะไรเงี้ยอย่าทำกับคนอื่นอะไรบางครั้งที่มันแบบมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเราอ่ะก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งหนึ่งก็บอกแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นหนึ่งจะบอกว่า วันณวันนี้ คนที่ด่าด่าได้ถึงด่าแล้วอยากลำบากอยากขอให้หนึ่งช่วยหนึ่งก็ช่วยเพราะหลายเคสหนึ่งจะเล่านะหนึ่งแจกทองหนึ่งแจกเงินให้คนที่เคยด่าหนึ่งไปหนึ่งไม่เคยรู้ว่าเขาด่าแต่หนึ่งแจกเขาไปแล้วแล้วเขาบอกว่าแม่แจกหนูทำไมรู้ไหมว่าหนูเคยด่า ด่าก็ด่าไม่ต้องเรียกว่าแม่เรียกอีเลยเรียกอีน้ำหนึ่งได้ไม่ติดใจเรียกเลยอีน้ำหนึ่งเพราะว่าครูเป็นคนธรรมดากูไม่ใช่เป็นอาจารย์อะไรไม่ได้ต้องการให้ใครมานับถือเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าหนูเคยด่าไปหนูเคยด่าแบบนี้แบบนี้เลยหนูขอโทษเลยบอกว่าขอโทษทำไมคนเรามันมีสิทธิ์จะเกลียดมีสิทธิ์จะรักอยากเกลียดเกลียดอยากรักรักวันนี้คุณเข้ามาเรามีโอกาสได้ให้คุณเราให้เราไม่ได้ติดใจอะไรเราไม่ได้สนใจด้วยว่าเราให้ไปแล้วแล้วคุณจะต้องมารักเรามาอวยเราจะต้องมีคนมารักเรามาชื่นชมเรา กะความรักความการน่าชื่นชมมันไม่ได้อยู่กับเราได้ไปได้ตลอดหรอกจริงๆแต่ หนึ่งอ่ะเป็นคนแบบนี้หนึ่งก็จะเป็นคนแบบนี้เรื่องหนึ่งกับฟิล์มหนึ่งก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะมาด่ามาว่าอะไรถ้าถ้าการที่เขามาด่าเราแล้วเขารู้สึกสบายใจเขารู้สึก happy เขารู้สึกว่าเขามีความสุขหนึ่งก็อ่ะด่ามานะคะอันไหนที่มันเกินเหตุเกินไปเกินควรอ่ะทนายฟ้องจบแค่นั้นเองแล้วจะมันจะให้หนึ่งมานั่งแบบอาฆาตบาดหมางหุ้ยอี user นี้เคยด่ากูต้องไปนั่งตามด่ากันไปด่ากันมากลับมาไม่เอาไม่ทำนะคะเสียเวลาเอาเวลาไปขายของเอาเวลาไปทำงานหาเงินไปเก็บเงิน ตามธุรกิจต่างๆที่เราวางเอาไว้แล้วเอาตังมาช่วยเหลือคนมาแจกคนแบบนี้ดีกว่ามีความสุขกว่านะคะไม่รู้ว่าจะต้องมานั่งแบบ สนใจกับคำพูดของคนที่ไม่กี่คำ ทำไม ไม่สนค่ะไม่สีอยากด่าก็ด่าไปแค่นั้นเองไม่ได้ ไม่ได้เหนื่อย คอมเมนต์โพสต์ล่าสุดไว้เลยค่ะเดี๋ยวคืนนี้หนึ่งจะไล่ดูไล่ดูไล่ดู ช่วยคอมเมนต์ไหนได้หนึ่งตอบกลับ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 เลยนะคะตอบกลับเลย พวกที่เป็นค่าคลอดและเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะคอมเมนต์เอาไว้เลยนะคะเพราะหนึ่งเข้าใจว่าตอนไม่มีค่าคลอดมันเป็นแบบไหนหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งก็เคยเป็นคนที่ไม่มีค่าคลอดลูกมาก่อนหนึ่งหนึ่งคลอดพี่สกิลคนแรกหนึ่งไม่มีตังค่าคลอดหนึ่งคลอดโรงพยาบาลรัฐแต่หนึ่งต้องจ่ายค่าฝากท้องของหมอฝากพิเศษของหมอ ต้องจ่ายค่าห้องพิเศษ หนึ่งก็ต้องหาเงินเหมือนกันหนึ่งก็เข้าใจทั้งที่ตอนนั้นหนึ่งก็ไม่ได้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ก็ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเออเราก็เลยรู้สึกว่า เออถ้าเกิดว่าเดือดร้อนก็ก็มาหน้าผากหรือดวงอาทิตย์ทำไมอะคะชอบถ้าเถิกกว่านี้ก็ก็ได้อีกก็ดีค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบหน้าผากเถิกๆเพราะว่าโง่เฮงดีรับทรัพย์ค่ะ ไม่ชอบค่ะไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบหน้าผากแคบๆชอบหน้าผาก เถิกๆแบบนี้ชอบมากก็เลยมัดผมตลอดไม่เคยไว้หน้าม้าเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบหน้าหน้าผากเถิกๆ เออคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะมันคนที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมันเหนื่อยหนึ่งบอกว่าหนึ่งหนึ่งฟ้องเงินกับลุงเสร็จลุงไม่ได้รับผิดชอบค่าเลี้ยงดูลูกใดๆนะคะหนึ่งจ่ายเองคนเดียวทั้งหมดหนึ่งไม่เคยให้ลุงมารับผิดชอบอะไรเลยก็คือให้เขาอยู่ของเขาไปอยู่กับแฟนใหม่เขาไปเออ หนึ่งก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรแต่หนึ่งรู้ว่าเราอะมีต้นทุนในการเลี้ยงลูกแล้วคนที่เขาไม่มีต้นทุนอ่ะมันก็มีเพราะฉะนั้นอ่ะเออเราช่วยใครได้เราก็ช่วยมันอาจจะไม่ได้มากมายไม่ได้แบบโอ้โห พลิกชีวิตขนาดนั้นแต่มันช่วยได้มันก็ช่วย ไม่ได้สนไม่ได้ไม่ได้สนใจค่ะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าการที่คุณคอมเมนต์ด่ามาแล้วรู้สึกว่าชีวิตคุณมัน happy มันดีขึ้นทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นคุณมีเงินใช้คุณมีเงินกินคุณมีความสุขคุณก็คอมเมนต์ด่าหนึ่งก็แค่นั้นเอง อืมแต่ถ้าเกิดว่าทำโอ้โหจะบอกว่าทองขึ้นใช่ไหม แบบ ไอ้ลุงมันแต่งงานงานมันเพิ่งเสร็จเองมั้งลุงอะ หนึ่งเพิ่งทักไปหาน้องปอน อืมแม่เลี้ยงเดี่ยวโคตรเหนื่อย คนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะเขาจะเหนื่อยมากๆเลยนะ และยิ่งแบบคนไม่มีต้นทุนอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งเหนื่อย พรุ่งนี้หนึ่งกะว่า พรุ่งนี้หนึ่งกะว่าหนูจะทำข้าวกล่องสักห้าพันกล่องแล้วหนึ่งก็ไปตะเวนแจกก่อนหนึ่งจะไป